แพมเพิร์สของโมมันน้อย โมเฉยไม่ได้
สวัสดีครับก่อน
ครับ
วันนี้โมทำอะไร
นี่
มีอะไรอ่ะ
มีระเบิดมีรถแมคโคร
อ่ารถแมคโครเล่นไง ใครซื้อให้ ใครซื้อให้ ตอบก่อนไม่ได้ดิ
เดี๋ยว ได้
ใครซื้อให้ เล่นไงเล่นให้ดูหน่อย
แกให้หน่อยครับ
ให้ให้แม่แต่แกให้
อ่ะ
แกให้หน่อยครับ พูดว่า
แกให้หน่อยครับได้แก
ชอบไหม
มันบ่มีชื่อค่ะมันเหมือนจะมาเขียนมันมีชื่อ
ชอบ
เป็นอะไรนี่ทำไมยืนสั่นขอบคุณครับยัง
แล้ว ครับ
มันเล่นยังไงเนี่ย
อาบวช
เอาคันนั้นมาแม่แกะให้
หืมคันนี้แก่ไหมนี่
เอาคันนั้นมา เอามาแกะไหม
บูแจะ
โอเค
ขันใหญ่มากเลยนะ
โอ้คันใหญ่มากเลยนะ
คันใหญ่มากเลยนะ
ว้าวเว้ย
อืม
ระเบิดยกได้ระเบิดถนนน่ะ
ระเบิดถนนได้
อืม รถบนถนน โอ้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 อะไรนะฮะฮะ
รถไม่พอ
ฮะ
รถไม่พอ
รถแมคโคร
คนใหญ่มากแต่เรือมันคันใหญ่มากเดี๋ยวได้นะ
อืม
ได้นะ
แล้วมาเล่นไงอะ
วิ่งหมุนหมุนแบบนี้ได้อะ
อ๋อ
โอ้
เอาทำไมหนูรู้ล่ะ
ยโห ไอ้ยอันนั้นมันหลุดเหมือนกัน
อ๋อ
ไอ้ที่เกาะมันหลุดแล้วอันนี้ใส่ให้